สวัสดีผู้มีบุญทุกท่านนะครับ นะเดี๋ยววันนี้นะจะมานะสอนวิธีนะการเปลี่ยนใบอนุโมทนา การเปลี่ยนใบอนุโมทนาบุตรใบอนุโมทนาบัตรนะครับที่เราทำบุญนะครับ นะไม่ว่าจะเป็น นะ ใบอนุโมทนาบัตรที่เราจะทำบุญที่ไหนก็แล้วแต่นะครับวัดไหนก็ได้ นะฮะเราสามารถที่จะแปลเปลี่ยนนะมาเป็น ระบบบล็อกเชนหมดเลยนะครับ นะหาไม่เจอนะครับไม่เป็นไร นะก็เอาง่ายๆนะครับ นะใบอนุโมทนาบัตรทุกใบนะครับที่เราได้เคยทำบุญที่ไหนก็แล้วแต่วัดไหนก็แล้วแต่ประเทศไหนก็แล้วแต่นะครับที่มีที่ทางวัดหรือว่าทางหน่วยงานทางองค์กร นั้นๆนะได้ออกใบอนุโมทนาบัตรมาให้นะครับ นะอย่างเช่นอันนี้นะครับ นะ คือมีหลักฐานนะครับมีหลักฐานหน่วยงานชัดเจนนะครับ นะไม่ใช่ว่า make นะขึ้นมานะครับนะเราสามารถที่จะนำมาเปลี่ยนเป็น ระบบบล็อกเชนได้นะครับ นะเริ่มจากนะ ถ้าใครยังไม่ได้ข้อความนี้นะครับนะ ก็สามารถนะเอาใบอนุโมทนาบัตรมาเปลี่ยนเป็นระบบบล็อกเชนได้ นะครับแล้วก็กดไปที่ นะหรือว่า add นะพอเราเตรียมใบอนุโมทนาบัตรแล้วเราก็มา add เป็นเพื่อนกับ Thai Buddhist Official นะครับหรือว่า @THBT นะครับนะหรือว่าเรากดลิงก์เข้าไปได้เลยนะกดลิงก์ปุ๊บเราก็จะได้เป็นเพื่อนกับ นะTHBT นะครับ นะแล้วเราก็ทำการส่งใบอนุโมทนาบัตรนะครับเมื่อเรา add เป็นเพื่อนแล้วส่งใบอนุโมทนาบัตรตรงนี้ไปเลยนะครับ นะแล้วเราก็นะสมัครสมาชิกนะคลิกสมัครสมาชิกกรอกเบอร์โทร นะครับแล้วเราก็จะได้คะแนนนะตรงนี้มานะ10,000 คะแนนนะครับถือว่าเป็นนะเป็นขวัญถุงนะครับ 10,000 คะแนน นะแล้วเราอยากจะได้มากกว่านี้นะเราทำยังไงนะให้เรานะไปที่นะข้อความ นะข้อความ กล่าวต้อนรับแล้วนะครับจะมี นะเราจะเห็นว่าตรงนี้นะครับเป็นตัวเลขนะเป็นตัวหนังสือตัวเลขตัวนี้นะเขาเรียกว่า smart contract นะนี่ก็เป็น smart contract ของเหรียญนี้นะครับ นะเป็น smart contract ของเหรียญนี้เพราะนั้นเราก็นะ ก๊อป smart contract ตรงนี้ไว้นะครับแล้วเราก็ไปที่นะ Trust Wallet นะ Trust Wallet คืออะไร Trust Wallet ก็คือแอปพลิเคชันที่จะสามารถทำให้เรานะเก็บนะครับนะเก็บ Bitcoin เก็บ นะอะไรที่มันทำด้วย ระบบบล็อกเชนนะครับนะก็สามารถเก็บไว้ได้หมดเลย นะครับ นะ แล้วเราก็ทำการดาวน์โหลดนะครับตาม OS ของเราที่มีนะครับก็คือถ้าเป็น iOS นะเป็น Android นะหรือเป็น Google Play แล้วก็โหลดมานะแล้วก็กดโหลดไปเลยนะครับ นะ กดโหลดไปเลยนะแต่ในที่นี้นะได้โหลดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ Open ขึ้นมานะ Open App ขึ้นมานะครับนะไปหน้าแรกนะครับมันก็จะเป็นหน้าทั่วๆไปนะครับ หน้าแรกหน้าทั่วๆไป นะแล้ว เหรียญที่เราจะเอามาเก็บเนี่ยนะ THBT นะครับ นะที่เราจะรับมาจาก THBT Official เนี่ยยังไม่มีปรากฏอยู่ยังไม่มี list อยู่ในนี้นะครับเราต้องไปกดเพิ่มเหรียญตรงขวาบนตรงนี้นะครับตรงจุด 2จุดตรงขวาบนตรงนี้นะครับ อย่างนี้ปุ๊บเราก็กดไปเลยเพิ่ม THBT นะ ถ้าเป็นปกติตรงนี้จะยังไม่ถูกเปิดนะครับมันจะถูกปิดไว้อยู่นะครับงั้นเราก็ทำการ add token ขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนนะครับมันจะมีคือ THBT จะมีทั้ง2 chain ทั้ง Ethereum แล้วก็ Smart Chain แต่เนื่องจาก Ethereum นะยังมีค่าฟรีหรือค่าส่งเนี่ยนะค่อนข้างแพงเราก็เลยใช้นะเป็น Ethereum นะเป็น Smart Chain นะครับเราก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็น Smart Chain Network นะเปลี่ยน Network เป็น Smart Chain นะแล้วก็นะเราก๊อปตัว Smart Contract มาแล้วแล้วก็ paste อยู่ตรงนี้เลยนะครับพอ paste ปุ๊บเราก็กด save เลย นะครับในที่นี้ save ไปแล้วเราก็นะ กลับมานะตรงนี้ก็จะโชว์นะครับ นะก็จะโชว์เป็น THBT แบบนี้นะครับนี่ก็เป็นประวัติในการทำธุรกรรมในการ transaction ทั้งหลายแล้วเราก็กด receive ตรงนี้นะครับแล้วกด copy นะตรงนี้นะครับ นะกด copy address นะ copy address ตรงนี้นะครับนะ หรือว่าจะนะแชร์มาเลยก็ได้นะครับกดแชร์ นะกดแชร์นะครับกดแชร์มาที่ THBT Official อย่างนี้ได้เลยนะครับ นะแล้วกดแชร์อย่างนี้ได้เลย นะครับแล้วเราก็มาที่นะ THBT นะครับ นะแล้วก็ข้อความที่แชร์ก็จะมาตรงนี้เลยนะครับเป็น my address นะ is โน่นนี้นั้นนะครับ นะแล้วทาง เจ้าหน้าที่ทางนี้ก็คือจะรู้เลยว่าตรงนี้มันเป็น wallet นะที่ต้องการ transfer นะครับก็ทางเจ้าหน้าที่ก็จะดูว่า นะใน wallet ของเราเนี่ยได้ transfer เป็น นะจากอนุโมทนาบัตรเนี่ยนะ transfer มาเป็นแต้มบุญนะกี่แต้มแล้วอย่างนี้นะครับ นะเราก็จะกรอกไว้ตรงนี้นะแล้วเมื่อทำการมีการร้องขอที่จะนะ withdraw นะครับใช้คำว่า withdraw แล้วกันนะ withdraw ออกไปเป็น บล็อกเชนนะครับเราก็จะดูจากตรงนี้นะครับนะสมมติว่าตรงนี้ 10,000นะครับ นะทางเจ้าหน้าที่ก็จะนะนำไปนะที่บล็อกเชนนะครับ นะนำไป send นะครับนำไป send นะแล้วก็เอา wallet ของท่านมาเมื่อกี้นะครับ wallet นะ wallet ตรงนี้นะครับ นะ ก็ทำการนะ select นะ wallet ตรงนี้มานะ wallet กับ smart contract คนละตัวกันนะครับ นะเอา wallet ก็คือ wallet smart contract คือ smart contract ก็จะมาตรงนี้ แล้วก็มา place แบบนี้ แล้วก็จะใส่ไปอัน10,000อย่างนี้เป็นต้น นะ10,000ปุ๊บแล้วก็จะกดนะ send ไปเลย นะพอ send ไปปุ๊บนะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นเมื่อ transfer เสร็จเรียบร้อยนะมันก็จะมีค่า network ในการดำเนินการด้วยนะครับนะก็คือนะถ้าใคร นะส่งจริงๆแล้วเนี่ยคือ นะก็อาจจะต้องมีค่าธรรมเนียมในการโอนนะครับนะประมาณสัก30 บาทอย่างนี้นะครับ นะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการ เปิดกระเป๋านะครับนะแล้วก็การในการโอนนะครับ แต่ที่สำคัญคือเวลาเราจะรับโอนเราต้องมี นะเราต้องมีwallet ตรงนี้นะครับ receive นะตัวนี้เราต้อง copy ตรงนี้นะครับ นะหรือว่าเราแค่ copy กด receive แล้ว copy มาเลยก็ได้นะ copy เสร็จปุ๊บเราก็มาที่นี่แล้วก็มาที่คีย์บอร์ดแล้วกดส่งอย่างนี้เลยก็ได้ครับ นะอย่างนี้ก็ได้นะว่าจะแชร์ก็ได้นะครับแล้วทางเจ้าหน้าที่ก็จะทำการนะ transfer ไอ้ transfer นะ send ไปให้นั่นเองนะครับแล้วก็จะนะเหรียญก็จะไปอยู่ในกระเป๋าของทุกท่านนะที่เป็น e-wallet แบบนี้นะครับ นะเป็น e-wallet แบบนี้นะอยู่ในกระเป๋าท่านเลยนะครับ ท่านก็สามารถที่จะนำเก็บไว้นะเป็นของที่ระลึกนะ ไว้กับตัวได้นะครับนะเป็นเครื่องปลื้มใจนะครับ อันนี้เราต้องบอกว่า THBT ตรงนี้เราเป็นแค่คะแนนแต้มบุญเป็นเครื่องปลื้มใจเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นสกุลเงินอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่เพียงแค่เราใช้นะเทคโนโลยีบล็อกเชน นะที่เหมือนกับ Ethereum ที่เหมือนกับ Ethereum แล้วก็ BNB นะหรือว่า Binance นั่นเองนะซึ่งทาง THBT เรามีทั้ง2 chain นะครับ คือทั้ง Ethereum แล้วก็ Binance Chain ด้วยนะเพราะนั้นก็เราก็มาเปลี่ยนนะ แต้มบุญให้เป็นบล็อกเชนกันนะเปลี่ยนบล็อกบุญให้เป็นบล็อกเชนกันนะครับนะโดยวิธีการง่ายๆนะครับนะกลับไป นะ add นะครับ THBT ตรงนี้มานะครับนะพอ add BT เข้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บก็ทำการสมัครสมาชิกนะแล้วก็ส่งใบอนุโมทนาบัตรมานะเพิ่มแต้มบุญตรงนี้นะครับนะก็สามารถที่จะเป็นสมาชิกได้ง่าย ๆนะครับ นะขอ อนุโมทนาทุกท่านนะครับ